สวัสดีทุกคนนะคะฟาร์มลุงเคราของเราหรือว่าวิสาหกิจชุมชนฟาร์มลุงเคราอะค่ะเราจัดตั้งมาตั้งแต่ปีห้าสามนะคะชื่อว่าวิสาหกิจสมุนไพรไทยชีวภาพเพื่อการเกษตรอำเภอไทรน้อยเราก็เลยเริ่มต้นทำตรงนั้นซึ่งตรงนั้นเราทำเรื่องของสมุนไพรแล้วเรารวมกลุ่มกันทำทำน้ำหมักสมุนไพรเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไปใช้ในแปลงเกษตรแล้วในปีหกสามเนี่ยค่ะฟาร์มลุงเคราเราก็เลยเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะคะไปจดแจ้งเปลี่ยนชื่อกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจฟาร์มลุงเคราเลยค่ะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ฟาร์มลุงเคราทำผักที่เราปลูกส่วนใหญ่เราจะปลูกผักเชิงสุขภาพมันก็เลยมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของกลุ่มฟาร์มลุงเคราเรานะคะซึ่งเป็นหญ้าไผ่น้ำนี่เองค่ะคุณอ้อยก็โทรศัพท์มาว่าทางฟาร์มเนี่ยอยากจะให้ทางมหาลัยค่ะทาง พี ไอ เอ็ม พัฒนากิจกรรมอะไรบ้างมีโครงการของออมสินชื่อว่าโครงการ Aomsin Yuwaphat รักถิ่นนะคะดีใจเลยเพราะเราก็มีมีโจทย์อยู่ในใจแล้วเนาะคือทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็กิจกรรมหลังบ้านของผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งถือว่าโครงการนี้ค่ะเราก็น้องๆได้เข้ามาร่วมร่วมทำนะคะมันมันไปเร็วมากเลยจากจากหนึ่งเป็นร้อยเลยเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าถือว่าเดือนหนึ่งเราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วในเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่ต้องพูดเลยว่าอ่อนปวกเปียกกับเรื่องนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่เขาว่าเออมาทำตารางง่ายๆให้เรามาแล้วก็มาทำแผนการคิดง่ายๆพอน้องเขาทำแล้วเขาจับเป็นเป็นโปรแกรมออกมาให้อะค่ะเวลาเราจัดวางบัญชีรายรับรายจ่ายที่เราวางลงไปในนั้นนะคะมันเร็วมากเลยวันนี้เราใช้ unit คนทำงานไปเท่าไหร่แล้วเรามีต้นทุนเท่าไหร่ใน unit การทำงานนั้นๆกับพืชของเราสำคัญเลยคือว่าเราเห็นต้นทุนในการลงทุนชัดเจนแล้วเราก็เลยรู้ว่าเราต้องมีผลผลิตเท่าไหร่มันถึงจะคุ้มทุนและได้กำไรสูงสุดช่องทางการจัดจำหน่ายชัดเจนเลยนะคะตอนนี้คือด้านออนไลน์ออนไลน์คือหนึ่งเรามีเพจของเราเองนะคะเป็นเพจทั้งฟาร์มลุงเคราแล้วก็เพจอบรมปลูกผักเพจหญ้าไผ่น้ำที่เราทำแล้วเราก็มีตัว ไลน์ แอดที่เราทำด้วยนี่คือของเราเองนะคะแล้วของ partner partner เราก็เริ่มมี partner ที่จะมาเข้าไปขายในแอปพลิเคชันต่างๆเช่น Lazada แอป เอ Pharma แล้วในส่วนของออฟไลน์ออฟไลน์เราได้ชัดเจนเพราะว่าเราจัดอบรมทุกเดือนเราจะมีคนใหม่เข้าที่ฟาร์มแล้วก็คนที่นัดมามาทำกิจกรรมที่ฟาร์มเนี่ยรายได้นะคะที่เราได้รับจากชาหญ้าไผ่น้ำนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมสำหรับปัญหาที่ทางวิสาหกิจได้กล่าวมาข้างต้นนะครับทางโครงการของเราเนี่ยเราจึงแบ่งออกเป็นสองวัตถุประสงค์ครับวัตถุประสงค์ที่หนึ่งก็คือการทำผลิตภัณฑ์ใหม่คือหญ้าไผ่น้ำครับเราจะนำนวัตกรรมเข้าไปครับทำให้ตัวชาหญ้าไผ่น้ำของเราเนี่ยมีสีของหญ้าไผ่น้ำคล้ายคลึงกับหญ้าไผ่น้ำสดครับผมแล้วก็จากนั้นเราก็จะมีการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับในส่วนของออฟไลน์เนี่ยเราก็จะมีการขายให้กับลูกค้าของทางวิสาหกิจหรือลูกค้าเดิมที่มีการซื้อหญ้าไผ่น้ำเป็นประจำอยู่แล้วครับในส่วนของออนไลน์เนี่ยมีการโพสต์ขายแล้วก็มีการทำให้ลูกค้ารู้จักหญ้าไผ่น้ำมากขึ้นครับทางเพจอบรมปลูกผักของทางวิสาหกิจฟาร์มลุงเคราด้วยครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์ข้อที่สองคือจัดทำระบบหลังบ้านให้กับทางวิสาหกิจครับโดยเราจะนำโปรแกรม Microsoft Project และ Microsoft Excel ครับผมเข้ามาในช่วยการจัดการแปลงแล้วก็สามารถให้วิสาหกิจเนี่ยวางแผนการผลิตกำหนดต้นทุนสามารถส่งผักได้ตรงตามความต้องการของตลาดครับ